หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนห่างไปแล้วนะคะ ตกบ้างเป็นแค่ละอองฝอยๆ แป๊บเดียวก็หยุดไปเป็นอาทิตย์แล้ว ตอนนี้จะสังเกตว่า ดินค่อนข้างแห้ง เราก็เลยจะต้องมาเดินสายน้ำเพิ่มให้กับต้นไม้กันนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าที่เคยเห็นรกๆ ตอนนี้ ก็เริ่มมีสีน้ำตาลแซมขึ้นมา เราก็เลยทำการตัดเปิดออกไป ทำให้เห็นต้นไม้ชัดเจนขึ้น ต้นกล้วยที่เห็นอยู่นี้ลงไว้ประมาณเดือนเมษายนนะคะ แต่ตอนนี้ มีต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูใกล้ ดูนะคะ แอบมีปลีกล้วย ตั้งแต่เมื่อไรไม่ทันเห็นเลย ต้นไม่สูงเลยนะคะ ต้นไม่สูงเลย เดี๋ยวดูกันนะคะ ต้นสูงประมาณนี้เอง นะคะ ระดับหัว อันนี้อยู่ตรงนี้ แล้วมีปลีกล้วยแล้ว นะคะ เป็นปีแรก ของเราเลย นี่ ต้นแรกที่ให้ ผลแล้ว ตื่นเต้นนะเนี่ย สำหรับ ชาวสวนคนใหม่อย่างเรานะคะ พอเห็นพืชผลของเราให้ผลเราก็จะดีใจเป็นธรรมดา ดีมากเลยจ้า ส่วนต้นอื่นๆยังไม่มีเลยจ้า ดู ยังไม่ให้ผลเลย มีต้นเดียวเท่านั้นเอง ดีจังเลย ต้นไหนมีหน่อเราก็ตัดหน่อออกนะคะ ต้นไหนมีหน่อก็ต้องตัดออกนะ